ก่อนต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นการโชว์ครั้งแรกหลังจาก โอ้โห
โอ้โห ขลังจริงนี่เขาขลังจริงนะ
ของเขาแรงจริงๆอ่ะ
ของเขาแรงจริงๆนะนี่ก็มีต้นคชาแล้วก็แพรวนั่นเองเอ้า เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างเออ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
แต่แน่นอนว่าแฟนคลับให้การต้อนรับอบอุ่นแบบนี้แน่นอน
แพรวนะครับ
เมื่อกี้เห็นแบบว่าหายใจเฮือก
นี่เขาเป็นสาวคนเดียวใน6คนสุดท้ายนะคุณเมื่อวานผมดูอยู่
ไม่ธรรมดา รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
นี่
ฮะ
ระเบียบวินัยยังไงครับ
ก็คือผมต้องตื่นนอนเป็นเวลากินข้าวเป็นเวลาเข้าเรียนเป็นเวลาแล้วก็ต้องเข้านอนเป็นเวลา
และปกติไม่เป็นเวลาหรอครับ
ถ้าเป็นเวลาก็จะไม่ขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีแฟนๆก็คงเป็นเวลานาฬิกาใจให้
ถามแพรวบ้างเลยว่ะ
ตลอดตลอดนี่นะครับเดี๋ยวไม่คุณนี่เซิร์ฟคนนี้ดีกว่า
โอ้ ฟังก่อน
ยังเขายังไม่พูด
ยังเลย
เขายังไม่พูด
ฟังก่อนบอกอะไรคะ
ครับ
มั่ว
โอ้โห แพ้ต้นแพ้จริงๆครับ
เดียวจริงๆนะ